รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ครั้งที่ 1 1 ตุลาคม 2565 ถึง 31 มีนาคม 2566 ของนางรำพึงแก้วสาแสน ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเสาเถียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 1 โรงเรียนบ้านหนองโสเถียรตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลไกรใน อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย มีเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้าน หมู่ที่ 5 บ้านหนองเสาเถียนเหนือ หมู่ที่ 10 บ้านหนองไผ่ล้อม หมู่ที่ 11 บ้านหนองเสาเถียนใต้ โรงเรียนบ้านหนองโสเถียรมีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรแก่นักเรียนในเขตบริการ ในปีการศึกษา 2565 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งหมดจำนวน 10 คน และนักเรียนจำนวน 101 คน เปิดทำการเรียนการสอน 2 ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา รวม 8 ห้องเรียน ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการทุกปีการศึกษา มีการนิเทศภายในชั้นเรียน มีการวัดผลประเมินผล ครูผู้สอนคิดค้นนวัตกรรมวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาแก้ปัญหาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จัดแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษาให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันกิจกรรมวิชาการทั้งระดับกลุ่มโรงเรียน และระดับเขตพื้นที่ โรงเรียนได้เข้าร่วมการติวข้อสอบโอเน็ตร่วมกับโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายอรุโณทัย เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น ด้านการบริหารงานงบประมาณ ศึกษาคู่มือการใช้จ่ายงบประมาณปีงบ 2566 จัดทำคำสั่งแต่งตั้งโครงการและกิจกรรมต่างๆ ประชุมครูเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี จัดสรรงบประมาณตามความเหมาะสมของโครงการ รับจ่ายของสถานศึกษา จัดทำทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณ บันทึกเงินคงเหลือรายวัน งบอุดหนุน อาหารกลางวัน รับเบิกจ่ายให้เป็นปัจจุบัน และถูกต้องตามระเบียบการใช้เงินงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนส่งเสริมประสิทธิภาพ พัฒนาบุคลากร สร้างขวัญและกำลังใจในการทำงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ได้จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง เพื่อรับทราบปัญหาแนวทางการพัฒนาและแก้ไขในสิ่งที่ผู้ปกครองและกรรมการสถานศึกษาเสนอแนะ ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายใน โดยได้รับการสนับสนุน และได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองเป็นอย่างดี และผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬา เพื่อสร้างความสนุกสนานและสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน และได้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การเดินทางไกล และอยู่ค่ายพักแรม ลูกเสือ ยุวกาชาด ร่วมกับลูกเสือ กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนอรุโณทัย รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นำไปจัดทำหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาตามสมรรถนะและเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ โดยจัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ของสถานศึกษา นักเรียน และท้องถิ่น ออกแบบและจัดทำหน่วยการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ให้สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์และสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตร เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา นักเรียน และท้องถิ่น จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้เทคนิควิธีการปฏิบัติแบบ Active Learning ที่มีความหลากหลาย สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ตามหลักสูตรของสถานศึกษา สร้างสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ซึ่งเป็นที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ เช่น การใช้เกมและเพลงส่งเสริมการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 การใช้คลิปวิดีทัศน์ส่งเสริมการเรียนรู้ การใช้แบบฝึกทักษะพัฒนาการอ่านและการเขียนคำมาตราตัวสะกด การสร้างแหล่งเรียนรู้ในห้องเรียนโดยจัดมุมรักการอ่านและมุมความรู้ต่างๆ สร้างเครื่องมือและการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยใช้วิธีการที่หลากหลายเหมาะสม ให้สามารถอ่านออกเขียนได้คิดเป็น และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดตรงตามหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประกอบด้วย แบบทดสอบ แบบประเมิน แบบสังเกต และเกณฑ์การประเมินตามสภาพจริง ทำการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน โดยได้ศึกษาข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาและจัดทำวิจัยในชั้นเรียน จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน และทักษะการเรียนรู้ โดยจัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้สะอาด น่าอยู่ น่าเรียน และมีความปลอดภัย เสมือนบ้าน มีมุมความรู้ มุมรักการอ่าน มุมนำเสนอผลงาน และมุมสื่อการเรียนรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้เรียน จัดกิจกรรมแนะแนว ส่งเสริม อบรมนักเรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม เป็นประจำทุกวันก่อนเรียน ด้านที่ 2 การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนที่ได้รับมอบหมายเป็นที่ปรึกษา เช่น ประวัตินักเรียนเป็นรายบุคคล การวิเคราะห์ผู้เรียนผ่านการประเมิน SDQ การเยี่ยมบ้าน ปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ผลการเรียนแต่ละภาคเรียนเป็นต้น เพื่อใช้ในการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนที่ได้รับมอบหมายในการจัดการเรียนรู้ เช่น การจัดเก็บข้อมูลการเข้าเรียน การส่งงาน และผลการเรียน เพื่อใช้ในการส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ แก้ไขปัญหา และพัฒนาผู้เรียน และแจ้งผู้เรียนให้ได้รับการพัฒนาจนกว่าผู้เรียนจะผ่านเกณฑ์ ติดตามดูแลช่วยเหลือผู้เรียนโดยใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายวิชาการโดยร่วมดำเนินการกับคณะครูในสถานศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมาย และกำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จของกลุ่มสาระการเรียนรู้และสถานศึกษา จัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยใช้สื่อนวัตกรรมที่สร้างขึ้น ร่วมกับเทคโนโลยีทางการศึกษา ให้เหมาะสมกับการเรียนรู้ของผู้เรียน และร่วมปฏิบัติงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมพัฒนาผู้เรียน ร่วมกิจกรรมประชุมผู้ปกครองหนึ่งครั้งต่อภาคเรียน และประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน หรือนักเรียน ผ่านทางกลุ่มไลน์ของห้องเรียน ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองโดยการเข้าอบรม ประชุม สัมมนาตลอดปีงบประมาณ 2565 ในสาขาและวิชาที่เหมาะสมกับระดับของตนเอง เพื่อนำมาพัฒนาสื่อและการจัดการเรียนการสอน ทั้งรูปแบบการอบรมแบบปกติและออนไลน์ เข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มเพื่อพัฒนางานด้านวิชาชีพ นำความรู้ที่ได้มาสร้างสื่อและนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหานักเรียน นำความรู้ความสามารถในการพัฒนามาจัดการเรียนรู้ และการเรียนการสอนให้มีกิจกรรมที่หลากหลายมากขึ้นกับผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แบบฝึกการอ่านการเขียนคำมาตราตัวสะกดสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 การสอนภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประสบปัญหาหลายอย่าง ผู้เรียนยังขาดทักษะในการอ่านและการเขียน จึงต้องฝึกทักษะภาษาไทย ต้องอาศัยองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น การฝึกอ่านและเขียนบ่อย ๆ จึงจะทำให้ผู้เรียนจำได้ ฟัง เข้าใจ พูด อ่าน และเขียนได้ถูกต้อง วิธีที่จะฝึกทักษะทางภาษาให้ได้ผลดีอีกวิธีหนึ่ง คือให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ และทักษะเพิ่มขึ้น จากเหตุผลดังกล่าว ผู้ศึกษาจึงได้ดำเนินการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อริเริ่มพัฒนาการอ่านการเขียน โดยจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้แบบฝึกการอ่าน การเขียนคำมาตราตัวสะกด อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นพื้นฐานสำคัญในการเรียนรู้ในระดับสูงต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ร้อยละ 80 ที่เรียนด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำมาตราตัวสะกดสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน เชิงคุณภาพ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการอ่านและการเขียนคำมาตราตัวสะกด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. ศึกษาเอกสารหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย แนวคิดทฤษฎีการเรียนการสอน 2. ศึกษาปัญหาของนักเรียน วิเคราะห์ข้อมูลที่พบในการจัดการเรียนการสอน 3. ศึกษาเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 4. ศึกษาเทคนิคการใช้บทเพลงพัฒนาการอ่านและการเขียน เพื่อให้เหมาะสมกับเนื้อหาและผู้เรียน 5. สร้างแบบประเมินผลการอ่านและการเขียนก่อนเรียนหลังเรียน 6. ประเมินผลการอ่านการเขียน ก่อนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำมาตราตัวสะกดสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 7. ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ออกแบบ ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำมาตราตัวสะกด 8. ประเมินผลการอ่านและการเขียนหลังการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำมาตราตัวสะกดสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3